สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube และ FC ทุกคนนะครับผม มาพบกับช่องตาปู Channel มาทักทายกันครับผม วันนี้ไม่ได้ทำคลิปนะครับ ตาปูไม่ได้ทำคลิปก็มาทักทายกัน วันนี้ เป็นวันที่เหงาๆ ว้าเหว่ โดดเดี่ยวเดียวดาย ก็อยากจะมาทักทายเพื่อนๆ พี่ๆ ป้าๆ น้องๆ ทุกคน และ FC ทุกคนที่อยู่ทั่วโลกที่ติดตามตาปู Channel ครับผม ตอนนี้ก็จะไปทำงานแล้วครับ ผมก็เลยมาทักทาย ไม่ทำคลิปนะครับนะ อาจจะทำคลิปเพียงสั้นๆ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกำลังใจ เป็นกำลังใจให้กับช่องตาปู Channel ด้วยนะครับ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องตาปู Channel ด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งปิ๊ง เจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็มาทักทายด้วยความรักและปรารถนาดีทุกคน รักทุกคนครับ เลิฟเลิฟนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย <laughs> สวัสดีครับ กำลังจะไปทำงานครับผม บ๊ายบายครับ